สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำตำถั่วแซ่บๆกันนะคะ พร้อมกับรีวิวปลาร้าเจค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวปลาร้าไร้ปลานะคะของ ชื่อเขาก็อันนี้แหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำส้มตำถั่ว สีม่วงกันนะคะ แล้วก็จะทดลองใช้ปลาร้านี้นะคะ ซึ่งปลาร้านี้เขาทำมาจากแทมเป้สดนะคะ แล้วเขาก็ใช้เกลือดอกเกลือแล้วก็เกลือฮิมาลัยแล้วก็ ข้าวคั่ว เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาทำตำถั่วฝักยาวกันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นมะละกอก็ได้นะคะ ถั่วฝักยาวมีประโยชน์นะคะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ฟอสฟอรัสมีส่วนช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ไขมัน แล้วก็โปรตีน วิตามินซีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยังช่วยรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นถั่วฝักยาวสีน้ำตาลนะคะทุกคน และเราก็ใช้พริกแห้ง กระเทียมมะนาว แล้วก็มะเขือเทศค่ะ
ใครมีน้ำมะขามเปียกก็สามารถใช้แทนความเปรี้ยวได้เช่นเดียวกันนะคะ หั่นทุกอย่างเตรียมไว้เลยนะคะ
อันนี้คือน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ เราแช่น้ำเตรียมไว้เผื่อว่าต้องการความหวานเนาะ อันนี้ก็คือปลาร้าเจนะคะ พอดมกลิ่นแล้วก็คือกลิ่นเหมือนปลาร้าเลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นจะอ่อนกว่าปลาร้านะคะ แล้วก็ไม่มีความคาวของปลาค่ะ อันนี้ก็คือข้อดีของปลาร้าเจนะคะ เพราะว่ารสชาติทุกอย่างนะคะ คือถ้าเกิดใครชอบทานปลาร้าส้มตำปลาร้าหรือว่านู่นนี่นั่นอยากจะทานปลาร้าความแซ่บนัวนะคะ ก็สามารถใช้ปลาร้าเจแทนได้นะคะ คือกลิ่นผิวสัมผัสรสสัมผัสอะไรต่างๆ ก็คือเหมือนปลาร้าเลย แต่ว่ามันก็จะมี ความเป็นเฮลตี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำมาจากแทมเป้เนาะ ก็จะมีโปรตีนด้วย แล้วก็ยังมี พวกจุลินทรีย์ที่ดีกับลำไส้ของเราด้วยนะคะ เราก็ขอแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะรับประทานปลาร้าก็แนะนำปลาร้าเจอันนี้เลยค่ะ พอเราเทลงไปนะคะ เหมือนจะแบบเทเยอะนะคะ ปรากฏว่าพอดีไม่เค็ม รอดตัวไปนะคะ เพราะว่า เทมือหนักไปหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ตำให้เข้ากัน ถั่วเพื่อนๆก็ตำให้ละเอียดนะคะ
จะใช้เป็นถั่วสีเขียวก็ได้นะคะ ถั่วสีน้ำตาลก็มีประโยชน์อีกแบบหนึ่ง สีเขียวก็มีประโยชน์อีกแบบหนึ่ง แต่รวมๆแล้วก็คือ มีประโยชน์ <laughs> แล้วก็ตำมะเขือเทศคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอชิมดูแล้วนะคะ อร่อยใช้ได้แล้วนะคะ คือเติมแค่ปลาร้าก็ใช้ได้แล้ว ใช้ได้เลย จบเลย ในตัวปลาร้าเขาจะมีความเปรี้ยวอยู่นิดนึงนะคะ คือเป็นการเปรี้ยวแบบจากการหมักหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เปรี้ยวนิดๆ มีความแบบติดเปรี้ยวอะค่ะ ไม่ใช่แบบเปรี้ยว เหมือนน้ำส้มอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ติดเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็จะมีความ ปรุงแค่นั้นก็พอดีแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็อยากจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปด้วย อยากได้รสชาติคล้ายๆส้มตำไทย ส้มตำโคราชอะไรประมาณนั้นนะคะ บีบมะนาวลงไปอีกนิดหน่อย จะได้เหมือนไหมคะส้มตำเนาะ คือจะมีความแบบว่ามีมะนาว มีน้ำตาลอะไรประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟเป็นยังไงคะ สีสันเหมือนแม่ค้าไหมคะ <laughs> สีสันดีมากเลยเนาะ สีแบบนัวมากเลย ถ้าเกิดใครชอบส้มตำนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ทำได้ทั้งตำถั่วแล้วก็ มะละกอเลย ทานเมนูส้มตำก็จะต้องมีเครื่องเคียงด้วยนะคะ วันนี้ของเราก็จะมีขนมจีนแล้วก็เห็ดเข็มทองเขย่าแล้วอบนะคะ Shake and Bake นะคะ ที่เราทำในคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนดูคลิปเห็ดเข็มทองอบได้ในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ พอชิมดูแล้วก็คือส้มตำถั่วปลาร้าดีๆนี่เองนะคะ แต่ว่ากลิ่นเขาจะอ่อนกว่าปลาร้าปกตินะคะ แล้วก็ไม่คาวปลาด้วยเนาะ อันนี้คือดีมากๆเลยค่ะ เราชอบมากเลย แล้วก็กินกับขนมจีนอร่อยมากๆค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ในการทำอาหารแพลนต์เบสนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีเมนูแนะนำก็สามารถแนะนำเราได้นะคะ เราจะได้ทำแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ